Hello Hello everyone สวัสดียามเช้านะคะ ค่อนข้างสายหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ สบายดีกันนะคะ คุณครูน้ำใจไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนละค่ะ ไปเฝ้าหลาน <laughs> หลานสาวค่ะ หลานสาวเกิดแล้วค่ะ คุณครูน้ำใจได้หลานสองคนแล้ว <laughs> หลานชายเฮเด แล้วก็ได้หลานสาวเอเดลนะคะ ก็มาบอกเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ลูกหลานนะคะ ทุกคนให้รู้ว่า ตอนนี้ครูน้ำใจได้หลานสาวน่ารักน่าชังมาอีกหนึ่งคนนะคะ ครูก็เลยยุ่งกับการที่เที่ยวไร้เที่ยวขือไปโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ ค่ะ ไปเฝ้าลูกสะใภ้ไปเฝ้าหลานนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะนะคะ พอกลับมาก็เจออะไรเลย เจออะไรนี่ นี่ไงดอกไม้เนี่ย ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ของแคคตัสนะคะ กระบองเพชรเนี่ยแหละค่ะนะเจ้าแคคตัสเนี่ยนะ คุณครูน้ำใจซื้อไว้ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ กลับมาเขาก็ออกดอกต้องหลายดอกแน่ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ก็น้อยกว่า <laughs> น้อยกว่าได้หลานสาวเยอะเลย <laughs> หลานสาวนี่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตละค่ะ ส่วนดอกไม้ก็ตื่นเต้นค่ะ ความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ ได้3ดอกค่ะ กระถางนี้นะคะ เนี่ยคุณครูเพิ่งซื้อมาใหม่ คุณน้ำใจก็ชอบพันไม้ไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ชอบไม้ดอกไม้ประดับชอบไปหมดแล้วค่ะ แต่ไม้ยืนต้นไม่เอื้ออำนวยในการปลูกที่บ้านนะคะ เนี่ยครูก็นำมาตั้งไว้ที่ไม้หินอ่อนนะคะ เวลาเรามานั่งทานกาแฟตรงนี้คุณครูก็จะได้นั่งดูไปด้วยนะคะถอยไปไกลๆนะคะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นอะไรล่ะ กวักมรกตเห็นไหมคะ อัปเดตกวักมรกตหน่อยนะคะ นี่ก็คือช่อใหม่นะคะ ใบเหลืองอ่อนเนี่ยนะคะ ก้านนี้ค่ะ อันนี้ก็ออกใหม่นะคะ นับดูได้ต้อง20กว่าใบค่ะ เขาก็ว่าโชคดี นะคะกวักมรกตก็โชคดีจริงๆอ่ะได้หลานสาวมา1คน <laughs> น่ารักน่าชังนะคะ อันนี้ก็งามต้นสูงแล้ว นะคะ อันนี้ก็งามละ นะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ นะคะ นี่ค่ะ <laughs> แคคตัส นะคะ เมื่อวานตอนเย็นค่ำๆน่ะดอกเขาก็บานแบบนี้แหละค่ะ พอเช้ามาดอกนี้เหี่ยวเลย <laughs> ก็เหลือดอกเดียว นะคะ ก็เลยมาตั้งโชว์ตรงนี้ ดูแล้วก็มีความสุขเนาะสวยงาม นะคะ ก็เขียวสดชื่นด้านหลังก็เขียวสดชื่นนะคะ สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป คุณครูก็ปลูกเป็นแถวเลย นะคะพลูด่าง งาช้างสลับกับเศรษฐีเรือนนอก นะคะ คุณครูก็จะ วางไว้แบบนี้ล่ะค่ะ นะคะ ดูแล้วก็สดชื่นเนาะ ครูก็จะวางไว้แบบนี้ล่ะค่ะ นะคะ ก็ ถ่ายทำให้ชมค่ะ นะคะ ถ่ายทำให้ชมพอดีว่าง นะคะพอดีว่าง ครูก็โชคดีอ่ะ ก็มี แม่อะไรนะ แม่ยายสิเนาะ แม่ของลูกสะใภ้เข้ามาช่วยเลี้ยงหลาน นะคะเขาก็เดินทางมาจากมุกดาหารมาช่วยเลี้ยงเพราะคุณน้ำใจบอกว่าไม่สันทัดในการเลี้ยงเด็กอ่อน นะคะ คุณแม่ของลูกสะใภ้เขาเลี้ยงเด็กเก่งค่ะ เขาก็เลยมาช่วยเลี้ยงสัก 2-3 เดือน คุณน้ำใจก็เลยสบายไป <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงเด็กอ่อน นะคะไม่กล้าเลี้ยงด้วยตัวเขาเล็ก ตัวยังแดงๆอยู่เลยอ่ะ ครูก็ไม่กล้าอุ้มไม่กล้าอะไรทั้งนั้นได้แต่มอง นะคะ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคุณครูไม่เคยได้อัปเดตให้ดูเลย นี่ค่ะ พลูด่างงาช้าง ครูเพิ่งจะเข้าใจคำว่างาช้างก็คือช่อเขาจะห้อยลงมา ลักษณะโค้งๆงอๆเหมือนงาช้าง เพิ่งจะเข้าใจ ครูก็เรียกว่าพลูด่างพลูด่างมาตลอดเขามีชื่อเรียกนะ พลูด่างงาช้าง ค่ะ เนี่ยคุณครูก็ ปลูกไว้เห็นไหมคะ เนี่ย โอ้เขายาวแล้วไม่เคยอัปเดตเลยตรงนี้มุมนี้ ไม่ได้อัปเดตมานานเลย นะคะ ดูนะคะ ทุกอนูของพื้นที่รอบตัวบ้าน คุณครูก็จะ ปลูกอย่างนี้ค่ะ ทำนู่นนิดวางนี่หน่อย นะคะ คุณครูก็ปรับมุมของคุณครูไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เขียวชอุ่มเนาะ เขียวชอุ่มพุ่มสวัยเลย <laughs> เขียวชอุ่มพุ่มสวัย นะคะ ก็แซมด้วยอโกนิมาต้นน้อยๆนี่2ต้นนะคะ แซมไว้ นะคะ มุมนี้ก็จะเป็น สารพัน พันไม้ <laughs> นะคะ คุณครูก็จัดได้แค่นี้แหละค่ะ นะคะมุมนี้คุณครูก็จัดได้แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆมีไอเดียอะไรดีๆก็จะจัดใหม่นะคะ ใครมีไอเดียอะไรดีๆแนะนำได้นะคะว่าคุณครูจะปรับเปลี่ยนยังไงดี บางครั้งนะคนเรานะบางทีสมองมันก็ตื้อนะ ไม่รู้จะทำยังไงจะจัดมุมยังไงให้มันสวยงาม คุณครูก็ชอบเขียวๆขาวๆแดงๆเหลืองๆ ก็จัดได้แค่นี้แหละค่ะ นะคะก็จัดได้แค่นี้ ก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้า จะพาชม บอนสีค่ะ คุณครูสั่งซื้อบอนสีมาใหม่อีกแล้วนะคะสักประมาณวันที่24ก็จะเดินทางมา ก็จะมาถึง มินิการ์เด้นของครูเมื่อไหร่ไม่ทราบนะคะ ก็รอคอยใจจดใจจ่อเหมือนกัน นะคะ ก็สั่งซื้อบอนสีจากร้านยายพรชาแนลอะค่ะ นะคะบอนเขาต้นใหญ่สวยดี นะคะเอาไว้เจอกันนะคะคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ see you again นะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย